มีผู้ใช้รถใช้ถนนบนถนนทางหลวงหมายเลข 22 อุดรธานีสกลนครค่ะได้ส่งคลิปภาพให้กับผู้สื่อข่าวเพื่อเตือนภัยเมาแล้วอย่าขับหวั่นเกิดอุบัติเหตุซึ่งเป็นเหตุการณ์คนขับเป็นผู้ชายค่ะขับรถปิกอัพบรรทุกถังน้ำดื่มมาเต็มกระบะขับส่ายไปมาคาดว่าน่าจะเมาแล้วขับหรืออาจจะง่วงหลับในขับส่ายไปส่ายมาหากเกิดอุบัติเหตุอาจจะทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้โดยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่บ้านโคกสูงอำเภอหนองหานก่อนไปถึงด่านชั่งน้ำหนักตำบลหนองเม็กระยะทางเกือบ2กิโลเมตรซึ่งเป็นถนนสายหลักและเป็นช่วงเวลาที่มีผู้คนใช้รถใช้ถนนกันจำนวนมากจนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนที่ขับตามมาต้องคอยชะลอและรีบขับแซงเพื่อหนีห่าง เมื่อเห็นรถส่ายและคล่อมช่องจราจรไปมาทั้งสองเลนคล้ายกับคนเมาก่อนจะเลี้ยวเข้าไปจอดอยู่ริมถนนท่าทางคงจะขับไปไม่ไหวและไม่รู้ว่าหลังจากนั้นคนขับสามารถขับรถไปต่อได้หรือไม่หรืออาจจะจอดเพื่อตั้งสติขณะที่ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอหนองหานค่ะให้เข้มงวดกวดขันคนเมาแล้วขับหรือคนง่วงแล้วขับเหมือนกับรายนี้บนถนนสายนี้ด้วยเพราะค่อนข้างที่จะพบเห็นบ่อยมากบางครั้งจะมีเด็กแว้นแข่งรถจักรยานยนต์หวั่นจะเกิดอุบัติเหตุทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนที่เคารพกฎจราจรบาดเจ็บและสูญเสียชีวิตได้ค่ะ
บัดเดละมาเป้ามอบลายบัดเดละมาเป้ามอบลายอยากจับอยากบายอยากได้อายเป็นแฟน บาได้อายของแค้นโอ้ยโอ้ยบาได้อายของแค้นเว้าเป็นแฟนว่าน้องนี่หักหัวใจเว้าเป็นแฟน